สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เนี่ยที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ คือเสื้อผมนะครับผมเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อลายแล้วนะครับ โคตรเท่เลยนะ โอเค วันนี้ครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะครับผม ก็เป็นเรื่องของตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือซิงค์น้ำแล้วก็ซิงค์พัดลมนะครับ
พี่ครับพี่ครับ ผมอยากให้คอมมันเย็นๆนะผมควรจะซื้อชุดน้ำปิดหรือว่าพัดลมดีครับพี่ แต่ถ้าซื้อชุดน้ำปิดน้ำมันจะแตกไหมครับพี่
ผมจะมาให้คำตอบเองนะครับผม และที่ทุกท่านเห็นและที่ผมจะมาพูดเนี่ยวันนี้เนี่ยก็คือ ซิงค์พัดลมกับซิงค์น้ำเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ เรามาเริ่มตรงนี้ก่อนละกันเนาะ ซิงค์พัดลมการทำงานของมันก็คือ ก็พัดลมอะครับ แค่นั้นเลยนะครับ เป็นแบบท่อไปป์ที่แบบดึงความร้อนดีๆนะครับ พร้อมกับเป่าพัดลมดีๆออกไปนะครับ ยิ่งพัดลมมันแบบ รอบสูงอ่ะ มันก็จะยิ่งระบายความร้อนได้เร็วนะครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับซิงค์ด้วยนะครับ ซิงค์แบบซิงค์พัดลมมันจะดีไหม คุณภาพเกรดไหนดีไหม อะไรยังไงไหมนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับซิงค์ของชุดพัดลมอีกทีเนาะ ชุดน้ำเช่นกันครับ ซิงค์ดีไหม ไอตัวที่มันเป็นหน้าสัมผัสความร้อนนะครับ มันจะดีหรือเปล่า แล้วก็ ท่อสายยางหรือว่าน้ำอะไรเงี้ย มันเป็นน้ำอยู่แล้วอ่ะ มันเย็นกว่าพัดลมอยู่แล้วครับผม จากที่ผมใช้นะ มันเย็นกว่าครับ แต่ก็อย่างที่หลายๆคนพะวงนะครับ ก็คือน้ำแตกปุ๊บ คอมพังเลยนะครับ อาจจะไม่พังหรอก แต่อาจจะเสี่ยงแบบช็อตอะไรได้นะ เพราะว่ามันเป็นน้ำอะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถามผมว่าอยากเลือกใช้ตัวไหนดีครับพี่ ก็จะมี2 choice เนาะ ก็คือ choice แรกแล้วกันนะครับ ถ้าเลือกพัดลมนะ ถ้าแนะนำให้เลือกพัดลมเนี่ย พัดลมก็จะมีข้อดีคือ มันเย็นระดับหนึ่งครับ แต่ว่าไม่เย็น มันเย็นสู้เท่าชุดน้ำปิดไม่เท่าเนาะ แต่ถามว่ามันใกล้เคียงกันอะได้ไหม มันทำได้นะครับ ก็คือมันจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอีกทีนั่นเองเนาะ แต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะร้อนๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกพัดลมมันก็จะแบบ ระบายได้ไม่ดีเท่าชุดน้ำปิดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าวันไหนอากาศหนาวๆอ่ะ โอ้โห เย็นเท่าชุดน้ำปิดเลยครับ วันไหนอากาศหนาวฝนตกอะไรเงี้ย อากาศไม่ร้อนไม่มีแดด มันเย็นเทียบเท่ากับชุดน้ำปิดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเลือก ซิงค์ที่คุณภาพดีแล้วก็ราคาสูงมาหน่อยเนาะ อย่างผมใช้ตัว Dark Rock Pro เนี่ย มันประมาณเกือบ 3,000 หรือไม่ก็ 2,000 เนี่ยแหละ ก็เท่าที่ใช้มาเย็นเจี๊ยบนะครับ ขนาดไม่ได้เปลี่ยนซิลิโคนบ่อยเนี่ย หรือว่าใช้หน้าร้อนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็ดี อยู่นะครับ ไม่ถึงขั้นที่ทำให้ CPU ของผมเนี่ยร้อนขนาดนั้นได้เนาะ แล้วก็ แต่ในเรื่องของความเสถียรแล้วกันนะครับ ความเสถียรเรื่องแบบอุณหภูมินิ่งไม่นิ่งเนี่ย อันนี้จะไม่นิ่งเท่าชุดน้ำปิดนั่นเองนะครับ แต่ก็เย็นระดับหนึ่ง โอเค มาที่ชุดน้ำปิดนะครับ ชุดน้ำปิดก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่ามันจะไม่เกะกะเคสด้วยนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ผมใช้ไอ้เจ้าตัวพัดลมเนี่ย เพราะว่ากลัวน้ำแตกนั่นแหละครับ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้เย็นนะ แต่ดูข้อเสียของมันสิครับ มันแน่นเคสครับผมเนี่ย มันกินไป ประมาณ 20 หรือว่า 15% ของเคสเลยนะครับ เนี่ยเป็นก้อนตรงนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นชุดข้อดีของชุดน้ำปิดคือไม่บังเคสไม่แบบกินพื้นที่นะครับ คือถ้าใส่ชุดน้ำปิดปุ๊บ มันจะคลีนเลยครับ เคสคุณจะสวยทันทีเนาะ แล้วก็ความเย็นแน่นอนครับ เย็นกว่า แล้วก็ เสถียรกว่านะครับ คือความเย็นมันจะนิ่งกว่านั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าน้ำแตกก็คือพังเลย เพราะฉะนั้น ชุดน้ำปิดเนี่ยควรดูที่ประกันนะครับ ถ้าประกันมันเขียนว่า 5 ปีเนี่ย มันก็อาจจะทนได้ประมาณสัก 3 ปีหรือ 4 ปีนะครับ ประกัน 3 ปีมันก็อาจจะทนสัก 2 ปีหรือ 1 ปีอะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะดูที่ประกันไม่ได้เนาะ เพราะว่าบางทีผลิตภัณฑ์มันก็ เวลาตอนผลิตเราไม่รู้ว่ามันมีแบบอะไรบกพร่องทางเครื่องมือบ้างนะครับ ตอนผลิต เพราะฉะนั้นนานไม่นานเนี่ยอยู่ที่ดวงครับ จริงๆ เพราะฉะนั้นผมขอให้คุณเปลี่ยนชุดน้ำ2 ปีกว่าก็เปลี่ยนได้แล้วครับ เพราะว่ากันน้ำรั่วกันน้ำแตกอะไรเนาะ หรือถ้าคุณเป็นคนมีความรู้สามารถซ่อมชุดน้ำปิดเป็นเนี่ย คุณก็แค่ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนท่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปลืองตังค์ไปซื้อใหม่ เพราะว่าชุดน้ำปิดมันแพงนะครับ มันประมาณ 5,000 เลยถ้าแบบตัวดีๆนะ ตัวถูกๆคงไม่มีใครซื้อหรอกครับ เพราะว่าน้ำกลัวน้ำแตกนะครับ นั่นแหละครับ นี่คือข้อแตกต่างเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวเครื่องพังนะครับ เสี่ยงเครื่องพังหมดเลยเนี่ย ก็แนะนำเป็นชุดพัดลม แต่ถ้าใครไม่กลัว หรือว่าเน้น OC อ่ะ เน้นแบบการ เร่งประสิทธิภาพ CPU ให้มันเต็มที่เนี่ย ผมก็แนะนำเป็นชุดน้ำปิดเลยนะครับผม ส่วนอีกอันนึงก็คือ
แล้วชุดน้ำเปิดล่ะครับพี่ทำไมพี่ไม่พูดถึงเลย
ชุดน้ำเปิดผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สาระเนาะ ชุดน้ำเปิดมันคือแบบมันเน้นแต่งสวยครับ ถามว่าเย็นไหมเย็นครับ แล้วมันสามารถที่จะโมแบบ แต่งเป็นเอาท่อเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรส่งน้ำเนี่ยไปที่การ์ดจอได้ด้วยนะครับ ก็คือชุดน้ำเปิดเนี่ยมันสามารถที่จะส่ง ไอความร้อนเนี่ยหรือว่าน้ำเนี่ยท่อน้ำเนี่ยไปได้เกือบทุกส่วนเลย ไปที่แรมยังได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาคุณจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันลำบากมาก คุณต้องมาเอาน้ำออกก่อน ต้องมาแกะท่อก่อน ชุดน้ำเปิดคือเป็นอะไรที่แบบไร้สาระครับ มันเหมือนเน้นแต่งสวยแต่งรถอ่ะ ก็คือถ้าคุณแบบมีตังเหลือแล้วก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะไรเงี้ย คุณก็ไปเล่นไอ้ชุดน้ำเปิดเลยนะครับ มันก็เป็นเน้นเท่อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าจะเน้นแบบ performance จริงๆอ่ะ ผมไม่แนะนำชุดน้ำเปิดเลยนะครับ เวลามันแกะ เวลามันเปลี่ยน เวลามันซ่อมอะไรเนี่ย มัน โอ้คุณทำเองไม่ไหวหรอกครับ คุณต้องไปให้ช่างทำอ่ะ หรือถ้าคุณทำเองมันก็จะใช้เวลานานมาก และถ้าเกิดอุบัติเหตุน้ำแตกตอนแบบซ่อมอะไรอย่างงี้อีกก็จบเลยครับ ชุดน้ำเปิด เพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำแค่ 2 ตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อ แล้วก็อยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมจะทำให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
อาฮู